โอ้โห
โอ้ย ขอบคุณครับ
และนี่คือบะหมี่ 10 ก้อนในราคา 50 บาท เอาดีๆ ขายเอาสังคมหรือขายเอากำไร แต่ที่แน่ๆ บอกเลยไม่แน่จริงอย่าสั่ง 10 ก้อน วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่ร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว ร้านเขาจะอยู่ในซอยมังกรข้างเฟื่องฟ้า 9 เฟส 4 มันก็แค่บะหมี่ทั่วไปป่ะ ความจุกความแน่นบอกเลยว่ามีร้องขอชีวิตอะ ถ้ากินที่ร้านนะ จะสั่งกี่ก้อนก็ได้ในราคา 50 บาท จะสั่ง 10 ก้อนก็ 50 โอ้โห แล้วดูดิทุกคน กากหมูเจียวนี่คือใส่กันมาให้แบบล้นๆ พวกเครื่องปรุงน้ำหมูแดงนี่เขามีให้ราดแบบจุใจกันไปเลย
เจอกัน 10 กุ้งพร้อมเกี๊ยว
โอ้โห
จะกดให้เกลี้ยงเลย
อื้อหือ ชามเนี้ยคือได้มาแบบจุกๆ ไม่จกตาทุกคน คือเป็นการกินบะหมี่ที่สะใจมาก ไม่เคยกินอะไรเหนื่อยและท้อแท้แบบนี้มาก่อนเลยอะ ดูจากสีหน้าคนกินแล้วสู้ชีวิตมาก
ตอนนี้ผ่านไปได้ละ ประมาณครึ่งทาง
นี่ยังอยู่หน้าปากซอยอยู่เลย
ครึ่งทาง เดี๋ยวเราก็ต้องสู้กันต่อไป
บอกเลยว่า 10 ก้อนในชามเนี้ยเกลี้ยง
ดูไว้นะ นี่คำสุดท้ายครับ
นี่คำสุดท้ายอะไรของพี่อยู่นี่ นี่ เต็มชามเลย โอ้โห
เนี่ยของมึง
เอาเลย
ของกูหมดแล้ว